มาดูลุงนะคะทำทำ
อืม
อันนี้นะทำวันนี้บ่จ้าอันนี้นะ
ฉันเจอยู่เรื่อยเลย
ทำตั้งนานบ่จ้า
ทำเจอยู่เลยแล้วทำอีกแล้ว
เลย อันนี้บ่
จ้า
โอ๊ยจนแห้งหมดละ
โอ้แม่ผู้ใหญ่ตกข่าว
อันนี้คือ อันนี้แม่แม่มาเอาคลิปบ่
จ้ามาหาลุงพร้อม
โอ้ยให้ลุงอวยพรให้น้ำ
อวยพรนะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาคลิปน้ำ
อวยพรอะไรเด้
อวยพรยามนี้เนาะ
สรันตรีเด้
ลุงเสียงเป็นเขมรไปแล้วเนาะ
พออวยพรยามนี้
สรันตรีสรันบรองเนี่ยเอาดิออกไปดิโจ
ครับ เขมรสุรินทร์
เอาไม้สามอันนี้ออกโจ
เอาเลยครับโจ
สวัสดีค่ะวันนี้วันเกิดแม่ผู้ใหญ่นะคะวันเกิด
ก็
ค่ะก็มาดู
คุณแม่ค่ะ
วันคล้ายวันคล้าย
ลุง
วันคล้าย
วันคล้ายไม่ใช่วันเกิดใช่ไหมคะลุง
คนมีวันเกิดแค่วันเดียว
เขาเรียกวันคล้ายใช่ไหมคะ รอเรือค่ะลุงกำลังฝึกภาษาสุรินทร์อยู่
ไปไว้ฝั่งนู้นก็ได้โจ
สวัสดีค่ะ
โอ้ตก
เดี๋ยว
วันนี้
ตกระวัง
จะเอาท่อตรงช่างดำน่ะมานี่
วันเกิด
อ๋อจ้าจ้าลุง
เดี๋ยวจะมาปรับ
อ๋อค่ะ
เอามาปรับตรงนี้ให้มันเสมอ
แล้วแล้วเย็นนี้มีเอ่อ
เอาเอาเอา มีเลี้ยงขนมจีนค่ะแล้วก็เค้ก
อ๋อมีเลี้ยงขนมจีนค่ะเค้กเจนี้เค้กมีเจไหม
จ้าเค้ก
เออส่งให้โจ้
ไม่รู้สิคะแม่ผู้ใหญ่ไม่เคยรู้ว่า
ไม่มีไม่มี
ก็มีเกเจด้วยบ่คะลุง
นะ
แม่ผู้ใหญ่ไม่รู้นะคะ เค้กก็มีเจด้วยบ่จ๊ะ
เอ้าครับเจ้ากินกินเจกันเขาก็ต้องทำให้ดิเค้กเจ
โอ้โห
ว่าวเล่นว่าวเล่น
พกเจก็เค้กเจก็มีเนาะแอน
อ๋อมีค่ะ
แม่ไม่เคยกินหรอกเค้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 กน่ะ
มีมีค่ะต้องสั่งเดี๋ยวสั่งมาจากเพชรบูรณ์ถ้าวันเกิดหนู
อ๋อเหรอคะ
จ้ะ แม่คะแม่ได้ข่าวหรือยังว่า
จ๊ะ ฮะ
เอฟ ซี หนูเขาจะเอาทุเรียนมาหนึ่งร้อยลูก
อ๋อไม่ได้ข่าวแล้วก็เพิ่งได้ยินกับแอนนี่แหละ
โอเคค่ะแม่วันที่ยี่สิบเก้าเป็นวันเกิดเขาอะ
หนึ่งร้อยลูก
เขาบอกว่าเอามาหนึ่งร้อยลูก
อ๋อเป็นวันเกิดของเอฟ ซี ของแอนใช่ไหม
แม่น
อ๋อค่ะ
จ้ะเดี๋ยวเราจะดูว่าจะเป็นยังไงบ้างหนึ่งร้อยลูกจริงไหม
ครับ
อ๋อค่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวยับได้วันนี้นะเอาทอมาได้ลุงว่าเอามาตอนนี้
อ่ะตอนนี้พื้นที่พื้นที่มันเล็กนะคะก็
ขยับขยับเอากันนะคะ
อ่าค่อยๆค่อยๆขยับกันนะคะ โอเคเนาะจ้ะ
หมอหนุ่มก็ระวังต้นไม้อย่างเดียว
อ่าตอนนี้เราก็ค่อยๆขยับขยับ
ขามันคอยจะไปนู่น
ก็ลุงก็ขยันนะคะ
ลุงเนาะแกเป็นคนขยันอย่างนี้อยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ค่ะแม่จ๋าเต็มเต็มเลยแม่
คนจะไม่อยู่นิ่งเอาเต็มเต็มบังกล้องแอนบ่จ้า <laughs> บังกล้องแอน เพราะว่าลุงขยันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ก็มีหลายช่องค่ะ เอฟ ซี มีหลายช่องนะคะมาช่วยร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
ลุงคะ
เนี่ยค่ะแม่ก็มานะ
อันนี้จะขายไก่อยู่บ่จ้า
เมื่อไหร่
อันนี้แล้วค่ะนี่อันรถพ่วงนี่
โอ้มันเก่าเลยมันกินสนิมแล้ว
แม่ผู้ใหญ่เราโคไปขายไก่
นี่จะเอาไปเอนั่นแหละเป็นอนุสรณ์เหรอ
เอาไปปลูกผักปะลูก
แม่ แม่
จ้า
แม่เออ
โอ้ย
เอาไปปลูกผักปลูกนี่
ไม่หรอกเอาไป <laughs> อนุสรณ์ตั้งแต่ลุงขายไก่นะคะ อันนี้
สอนตั้งแต่ลุงขายไก่
จ้า
รถซาเล้งสมัยนั้นนะ
พอผู้ใหญ่ว่าละมาขอสูตรน้ำลุงอยู่ได้เพิ่นว่าน่ะ
อ่าผู้ชายผู้ชายขอผู้ชาย
เอาสร้างว่า
เออ เพราะว่าลุงมักไก่แซ่บค่ะ
การหมักไก่
เพิ่นว่าอัน ยังเราไปขอน้ำลุงอยู่จักมือว่าเพิ่นว่า
ลุงใส่เครื่องเทศเยอะๆ
ใช่ลุงทำแล้วอร่อยนะคะ
ค่อยกิ้งเลยมันเดี๋ยวนะ
กินข่าตะไคร้เยอะเลยหอม
ปรับพื้นที่ก่อน
ใช่ค่ะ ช่วยกันพัฒนานะคะ
เห็นตะปูเด้อไปนู่นแล้ว
เราร่วมด้วยช่วยกันนะคะความสามัคคี
ไปข้างล่าง
โอ
คือพ้ลังนะคะ
พักอันนี้ก็งามแล้วค่ะแกงเสื้อหน่อไม้นี่
ค่ะ
ใช่
นี่จ้ามาโอบอันคุณลุงเพิ่นนี่ล่ะค่ะมาอุมา
อืม
มาอูบมาอูบ
มาเด็ดเลยแม่ครับ เด็ดยอมไหม
ค่ะขอบคุณค่ะคุณลุง
ปรับพื้นที่ตรงนะคะให้เพียงนะคะ
เหลือหมดเลย
เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวอันคุณพี่ผู้ใหญ่ยังละมาหาคุณลุงเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ไปธุระอยู่เดี๋ยวเซอร์ไพรส์แบบตาตู่รถละเฮา
ทางนี้บ้างเด้อทางนี้บ้างเด้อพี่หนุ่มทางนี้บ้างนะ
คิดไม่ถึงจริงๆแม่ผู้ใหญ่ร้องไห้มาแล้วเมื่อกี้นี้
ทางนี้บ้างขอหน่อยขอหน่อย
<laughs>
พูดให้นี่เลยพูดให้อยากรู้จริงๆ
จะไม่ให้ใครรู้เด็ดขาดค่ะ ถึงเวลาแล้วก็จะรู้เองนะคะ
ใช่นั่นแหละ
จะให้รู้เฉพาะลุงกับพ่อผู้ใหญ่เท่านั้น
อันนี้ไลฟ์สดเหรอ
ครับคลิปอยู่ทางนี้
อ๋ออัดคลิปอ๋อ
กระจายไปทั่วโลกนะครับ
ตอนนี้มันก็ทั่วโลกแล้วครับ
ทั่วโลก
ก็ทั่วโลกแล้วนะ
ทั่วโลกเพราะหมอหนุ่มเป็นคลิปหมอหนุ่มไม่ได้ไลฟ์สด
ดูทั่วโลกหมดแล้วครับตอนนี้
แม่ผู้ใหญ่ก็ทำเป็นคลิปจ้ะ
เน็ตหมอหนุ่มไม่แรงไม่ดี
บ้าวนกก็มาแล้วป้าจำฮอดบ้าวนกไม่ได้ค่ะแม่ใหญ่
โหใส่เสื้อคือใส่เสื้องามแท้
คนเอ็ดล่อปันโมกก็มึงดูผูนานโมกคนน่ะ
นี่เลย
เอฟซีซื้อเฮอบ่จมูก โอ้คักเถอะเนาะค่ะเนาะ
หมวกก็คักเสื้อก็งาม
ล่อกระดอจนจำไม่ได้
โมกโมกโมกเคยเห็นเคยเห็นเสื้อตะหึงอะไรหมวกน่ะ
<laughs> บ่
อืม แต่เสื้อน่ะ เอฟ ซี ซื้อให้อยู่
ผมคงยกปรับพื้นที่นะ
แต่หมวกนี่น่าจะเป็นหมวกของ
เอ้าผู้ใดขนมจีนพวกเพิ่นเลี้ยงก้อนหมูแท้
ขนมใครแฝงอยู่เนาะ
เพิ่มเลย
บ่
เมื่อวานนี้
ฮ้อยมันท่านแต่แต่ว่าอันนี้บ่จ๊ะ
โอ้ยเอาไปอุ่นแล้วแต่ว่านนี้ชัว้
โอ แต่ว่าอันนี้หิวอ่ะ <laughs>
ทิปกลับเอาไปอุ่นดู
ดูนู่นดูนี่
พอเดี๋ยวมาปั๊มซอยเดียวนี่อันนี้นะนี่เฮาลุงเอ็ดผู้เดียวได้มันหนัก มาแม่ บ้าวสังดำ
โอ้ยลุงเพิ่นแห้งอยู่นี่แน่
โอ้โอ้โอ้ระวังเนี่ยเด้อลุงเด้อ
ไหวนะครับ
นี่
ว่าจะไปช่วยพอดี
มันก็ไม่ได้เบาเด้อค่ะนั่นนะมันหนักอยู่ได้นั่นน่ะ
หมอหนุ่มก็กลัวจะขาไปโดนต้นไม้ <laughs> หมอหนุ่มขา
มันไม่มันไม่ใช่เบาๆนะคะ
มันเอ๋ไปเลย
บังแม่ใหญ่ละบังอันแอนซะละ
มาลง
ให้คนยกได้เลย
อ่ะ
อ๋อสูตรใครนี่
โอ้ไอ้กำแพงก็คัก
ได้ครับผม
สูตรช่างดำเหรอ
ต้องสองมือ
อ่ะขึ้นมา
นะมามา
เป็นทีม
เออหมุนหมุนค่ะหมุนให้ได้ที่
หนึ่งสองปึ๊บ
เอ้ย
อ่า
พอพอวะ
โอเค
เอาไหมเอาไม้ห้องไว้ก็ได้ค่ะลุงทั้งพีเห็นคันทั้งเรือมันมีอันนั้นก็ห้ายังเอาดินเสื้อไหม จะเอาปลูกต้นไม้บอกค่ะอันนี้นะ
เอามายามใดวะนี่
เอานี่ขึ้นมาใส่
เอา
หึเอาอันไหนจ๊ะ
ยกไม้แผ่นแป้น
อ๋อ
น้องนิวภาพพัดสวัสดีนะ
ยกแผ่นแป้นบ้าวนก ข่อยก้นจ้า
ครับตลอด
เย็นนะคะมองนี้เนาะ
เย็น
เย็นคักได้เป็นตานอนก็ดอ
น้องสีอะไร สวัสดีค่ะพี่ จันทิพา
โอ้
ไปแล้ว ป้าดปกติช่วยๆกันเนี่ยทำไมมันเยอะ
ต้องเอากล้องออกเลย
อ่ะอันนี้เดี๋ยว กล้องอันนี้จะเอาออกไหมคะลุงมันจะจับเพื่อค่ะ
เอาออกไปไหม ไปไหนครับ
เวเวค่ะเว <laughs> เลื่อนนะคะ เลื่อนไปก่อน ค่อยๆค่ะ
ได้อยู่เนาะ
ยกกล้องออกเลยยกกล้องออก
เอามารับพี่
ไปรับทางหน้าค่ะ
มีคนช่วยนกเลยว่าหนักแล้ว
นานแล้วน้องอยู่คนเดียว
โนระวังหน้ำน้
น้องเต้าก็ใหญ่คักเนาะค่ะเนาะพอดีหนังเลย
เลยเนี่ย
เอาให้มันกึ่งกลางด้วยเด้อค่ะ
หนักมาก หนักและหมากหนักมากด้วย
อันนี้นอนได้เลยเนี่ย
เอางัดนี้
หนักจริงๆเลยนะครับ
นับพลิกพลิก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร อะไรอะไร ฮะ
ที่เลยแล้วก็
ขาด
เอาเลี้ยงบอกกระปูค่ายสับปลาทา
เอาจะเอาไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงเลยจ้า
รอดดอก
โอ้ได้การค่ะ
ต้นขนุน
ต้นขนุนแล้วมันเหยียบต้นขนุนเด้อ
ต้นขนุน
ำนรนร
ต้นขนุนขนเนาะ
ลุงต้นขนร
ปีบ่เดินบ่พี่น้อง
เรื่องกันยับไปอีกค่ะคุณลุง
ตัวใหญ่ไหม
ยกเสียพาไป
แอบอยู่แถวนั้นนะน้องตา
ยกเสียพาไป
ได้จะตัวสาปาน ตัวเดียวอันนี้บอก
เออจะไปปล่อย
โอ้ค่ะ
ตัวเมีย
เอาไว้นอน
เราก็เดินกระดกไปกระดกมานี่ไง
นี่ค่ะลุงเอา
โอ้ยอย่าว่า
เป็นแล้วบอกค่ะเบิ่งดูตังเบิ่งดู
สองคิดสามเมื่อกี่สิบปีที่แล้ว
ตั้งหลังตั้งรอบรอบตั้งรอบรอบ
ค่ะคลิป ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า
ล้างความสะอาดแล้วก็
ตัวเมีย